คุยแป๊ปเรื่องบอล EP นี้นะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จับมือกันนะครับพัฒนาเยาวชนเพื่อหวังสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็สร้างนักเตะ รุ่นใหม่นะครับโดยเน้นเรื่องวินัยเป็นหลักเพื่อก้าวขึ้นไปเป็น Top 10 ของทวีปเอเชียครับหลังจากที่คุณเนวิน ชิดชอบนะครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาได้มีการประกาศนะครับที่จะเข้ามาร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับทีมเยาวชนของไทยให้ดียิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่ผลงานในช่วงหลังก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองนะครับก็มีการแยกทางกับเอโคโนอย่างเป็นทางการนะครับโดยเฉพาะการแยกทางกับซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียเฮดโค้ชชาวสเปนนั่นเองนะครับทำให้การใช้งานของบริการกุนซือจากเอโคโนก็จบลงที่ซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียนะครับซึ่งผลงาน 5 ปีครึ่งที่ผ่านมาก็มีผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับล่าสุดก็ได้มีการจับมือนะครับกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยคุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรเองเนี่ยก็ได้เดินทางนะครับมาร่วมเปิดตัวเองเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับที่จะอยากพาทีมเยาวชนของไทยเนี่ยกลับมาทำผลงานที่ดีอีกครั้งนะครับวันนี้เขาก็มีการจับมือร่วมกันนะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีบรรดาผู้ใหญ่ในวงการทั้งบิ๊กออสครับพลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมรวมไปถึงนะครับคุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกาเลสโลมาโคซาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคชนน์ชนก ชิดชอบนะครับบุตรชายของคุณเนวินซึ่งจะรับบทผู้จัดการทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดตัวมิลอสเวเลบิตนะครับเฮดโค้ชรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีด้วยนะครับก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนของซาบาดอร์ บาเรโรกาเซียนะครับซึ่งบิ๊กออสเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับหลังจากที่ทำโครงการดีนะครับโดยบอกว่าทุกสโมสรให้ความสนใจแล้วก็มีการเสนอแนะสมาคมให้ทำกิจกรรมหลากหลายนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ทราบดีว่านักกีฬาช่วง 18-20 ปีเป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับก็ต้องการที่จะพัฒนาในจุดนี้บุรีรัมย์เองก็รู้นะครับว่ามีความโดดเด่นในการคุมทีมแล้วก็เน้นเรื่องวินัยนะครับเคร่งครัดรวมไปถึงด้านฟิตเนสโภชนาการการฝึกซ้อมอยู่แล้วก็จะมาร่วมมือกันนะครับสโมสรบุรีรัมย์กับสมาคมก็ทำข้อตกลงนะครับที่จะสร้างทีมชาติไทยนะครับเพื่อก้าวไปเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี 2025 นะครับเป้าหมายหลักนั่นก็คือการเป็นหนึ่ง ใน 10 อันดับแรกของเอเชียให้ได้นะครับโดยแนวคิดนะครับกระบวนการต่างๆที่ทางสมาคมแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งคอนเซ็ปต์มานะครับก็จะสร้างทีมด้วยความเสียสละนะครับมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบทัศนคติดีมีวินัยสภาพจิตใจการทำงานหนักและสามัคคีนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานในการยกระดับนักกีฬานะครับนอกจากนี้กระบวนการ 4 ขั้นตอนก็มีการแชนนะครับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพจิตใจสภาพร่างกายและเทคนิค King of ASEAN นะครับการนำทีมชาติไทยกลับไปสู่จุดที่ควรเป็นนะครับเพื่อสร้างความสุขให้แฟนบอลแล้วก็จำนะครับการก้าวไปข้างหน้าด้วยมาตรฐานไปท้าทายนะครับทีมชั้นนำอย่างเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้นอกจากนี้นะครับก็คือการสร้างความสม่ำเสมอในการพัฒนาฟุตบอลในระยะยาวนะครับโดยทางนักกีฬานะครับก็จะมีการเก็บตัวที่แคมป์ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะมีการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับระดับมาตรฐานสนามซ้อมสนามแข่งขันที่พักฟิตเนสว่ายน้ำนะครับแล้วก็โภชนาการเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับทางสมาคมแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลายคนอยากให้คุณเนวินมาช่วยทีมชาติไทยครั้งนี้คุณเนวินมาช่วยแล้วนะครับผลงานของทีมชาติไทยในระดับเยาวชนจะดีหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรก็มาติดตามกันนะครับส่วนเรื่องของเฮดโค้ชกันบ้างนะครับก็มีการแต่งตั้งมิลอสเลเวบิตอย่างที่พูดไปนะครับเป็นชาวเซิร์ฟนะครับ ถือใบอนุญาตระดับ Pro License ด้วยนะครับเคยคุมทีมดังๆนะครับโดยเฉพาะทีมชาติเซอร์เบียในระดับเยาวชนมาแล้วด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีความรู้และก็ความสามารถในการคุมทีมระดับเยาวชนนะครับที่สำคัญนะครับการเลือกทางมิลอสเลเวบิตมาคุมทีมเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับคุณเนวิน ชิดชอบก็บอกว่ากุนซือที่จะต้องมาคุมทีมในระดับเยาวชนจะต้องเน้นเรื่องวินัยเป็นหลักนะครับซึ่งหากจะเอาโค้ชที่เป็นเอเชียก็ต้องเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าหากจะเป็นกุนซือจากฝั่งยุโรปก็ต้องเป็นเซอร์เบียหรือว่ามาจากชาติยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งเป็นชาติที่ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องวินัยเป็นหลักนั่นเองครับก็ถือว่าต้องมารอดูนะครับฟุตบอลไทยเยาวชนก็ใช้หลากหลายกุนซือเข้ามาคุมทีมแล้วนะครับการปรับมาใช้กุนซือเซอร์เบียจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนคุณเนวิน ชิดชอบนะครับก็ได้มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับถึงสาเหตุการเข้ามาคุมทีมแล้วก็มีส่วนในการพัฒนาเยาวชนครั้งนี้นะครับซึ่งคุณเนวินบอกว่า บุรีรัมย์เนี่ยอยู่กับฟุตบอลไทยมากว่า10 ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่บุรีรัมย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเนวินก็เคยวิพากษ์วิจารณ์สมาคมแล้วก็การทำงานของสมาคมอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็โดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าทำไมไม่มาทำเองถ้ามัวแต่พูดแล้วไม่ทำจะได้อะไรนะครับวันนี้ก็ มาช่วยนับหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะพัฒนาฟุตบอลไปข้างหน้านะครับซึ่งคุณเนวินก็บอกว่านะครับทางบุรีรัมย์มีประสบการณ์ที่ไม่ดีตอนส่งเด็กมาเล่น U17 นะครับแล้วก็ได้สิ่งที่ไม่ดีกลับไปแล้วก็จะไม่ปล่อยให้นักเตะมาเล่นทีมชาติอีกนะครับซึ่งครั้งนี้เขาก็เลยตัดสินใจนะครับว่าจะมาเป็นเจ้าภาพมาทำเองแล้วกันนะครับจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับทั้งผู้ฝึกสอนการฝึกซ้อมดูแลนักเตะ1รุ่นกินอยู่เรียนหนังสือที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนมีหน้าที่คือเรียนแล้วก็เล่นฟุตบอลเท่านั้นนะครับเป้าหมายนะครับนอกจากจะไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากที่จะหวังลึกๆนะครับจะพาทีมชุดนี้ไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีในปี 2025 อีกด้วยนะครับส่วนการคัดเลือกตัวผู้เล่นนะครับก็จะมีแนวทางชัดเจนคือการคัดเลือกนักเตะทั่วประเทศนะครับทุก 3 เดือนจะมีการประเมินโค้ชต้องมีสถิติทั้งหมดว่าใครดีไม่ดีนะครับหลังจากนั้น 3 เดือนต้องมีการพัฒนาต่อไปด้วยไม่งั้นในเดือนที่ 6 จะถูกตัดตัวออกนะครับแล้วก็จะมีการเติมผู้เล่นเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับผู้เล่นก็จะมีการคัดเลือกแล้วก็หาผู้เล่นที่ดีที่สุดเข้ามาอยู่ในทีมนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีการใช้ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับคอยวัดผลงานด้วยนะครับส่วนการเปิดคัดเลือกแบบ open นะครับก็จะมีขึ้นในช่วง 23-25 ธันวาคมนี้นะครับรอบแรกวางไว้ประมาณ 200 คนนะครับครั้งที่ 2 ก็จะมีการคัดเลือกให้เหลือ 100 คนนะครับแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในแคมป์ด้วยกัน 2 สัปดาห์จากนั้นจะตัดเหลือ 50 คนครับเพื่อเข้าแคมป์ทีมชาติต่อไปนะครับบุรีรัมย์จะ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นตอนไปต่างประเทศคุณเนวินนะครับย้ำนะครับว่านักเตะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กของบุรีรัมย์นะครับใครมีสัญญากับสโมสรไหนก็ว่ากันไปตามระบบอาชีพนะครับส่วนการนำทีมชาติชุดอื่นเป็นเรื่องของสโมสรสมาชิกนะครับถ้าอยากจะทำก็เชิญแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจียมตัวครับขอทำแค่รุ่นเดียวที่ผ่านมาวิพากษ์วิจารณ์สมาคมมาเยอะเลยขอลองทำเองด้วยบุคลากรของบุรีรัมย์นะครับหลักการมันมีอยู่แค่นี้นะครับคุณเนวินบอกถึงตัดสินใจเข้ามานี่ก็เป็นการร่วมมือกันนะครับของทั้งสมาคมแล้วก็ของคุณเนวินแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผลลัพธ์ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าจะทำได้ตามเป้าหมายแล้วก็โรดแมพที่วางไว้หรือเปล่าถ้าทำได้รับรองนะครับคืนความสุขให้กับแฟนฟุตบอลถ้าทำไม่ได้ก็รอรับเสียงวิจารณ์นะครับแล้วก็คุณเนวินนะครับก็จะรู้ว่าการทำฟุตบอลทีมชาติเนี่ยมันยากหรือมันง่ายกว่าการทำสโมสร